สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาชมแนวทาง เด่นรวมมิตรล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็จัดว่าเป็นแนวทาง ทีเด็ดเลยทีเดียวนะครับ เริ่มใช้มาตั้งแต่งวดหกหนึ่ง ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามงวดแล้วนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ หลุดในงวดที่ออกห้าสี่แล้วก็งวดที่ผ่านมาออกสองศูนย์ ก็หลุด ถ้าเทียบแล้วสัญจรนี่ค่อนข้างที่จะหลุดนะครับสัญจร ก่อนที่จะไปดูตัวเลขในงวดนี้ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับแต้มในงวดที่ผ่านมาแต้มชน ก็เข้าที่เลขสองนะครับ น่าเสียดายที่ ตัววิ่งหลุดไปนะครับ สำหรับงวดนี้ก็มาดูกันเลยนะครับว่า ได้เลขอะไรนะครับ งวดนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขหกนะครับตำแหน่งที่สองก็เป็นเลขสอง สรุปในงวดนี้ก็จะเด่นไปที่ หก กับสองนะครับ แอดฟันเด่นสุดๆไปที่เลข หก แต่ว่าเลขหกก็จะไปชน ชนเด่น หลักหน่วยนะครับ ก็ไม่แน่นอนนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ชนเด่นหลักหน่วยอาจจะมาที่หลักสิบก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัววิ่งนะครับสำหรับชุดนี้ มาได้ทั้งสิบแล้วก็หน่วยนะครับ ถ้า เอ ฟ ซี ที่ชอบเลขสองก็ จัดเลขสองเป็นตัวรองนะครับ หรือจะจับตำแหน่งถัดมาก็เอาที่ชอบเลยนะครับ เอ ฟ ซี เหมือนจะดับที่สามกับเจ็ดนะครับ ถ้าดับประเภทที่บอกว่าดับสายแข็ง สรุปแล้วจริงๆแล้วก็ดับทั้งหมดนี่นะครับสิบตัว เพราะแต่ละอาจารย์ ตัวเลขก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในงวดนี้แอด จับที่เลขหกนะครับ ก็จะได้ อ๋อลืมไปต้องมีแต้มนะครับจะจับจากแต้มชุดนี้นะครับ ชนแต้มสิบสองสูตร งวดนี้ ชน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่ตัว สี่ห้าเก้าเจ็ด จะจับมาแค่สี่ตัวพอนะครับ สี่ห้าเก้าเจ็ด สำหรับ เอ ฟ ซี ที่ไม่ชอบแต้มชุดนี้จะมีแต้มในใจเด็ดๆก็ เลือกตัวที่ เอ ฟ ซี ชอบได้เลยนะครับ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหวยจะออกตัวไหน มาไม่มาจะเดินต่อหรือไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ากันไปตามสูตร งวดนี้แต้มสี่ห้าเก้าเจ็ด เด่นเลขหก หกก็จะได้หกแปดนะครับแต้มสี่ แต้มห้าก็หกเก้า แต้มเก้าได้หกสามนะครับ แต้มเจ็ดหกหนึ่ง เอฟ ซี ที่ชอบนอกเหนือจากนี้ก็ จับได้ตามใจชอบนะครับแอดเด่นไปที่ เลขหก สี่ชุด หกแปดหกเก้าหกสามหกหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่ชอบเลขสอง แอดจะเน้นไปที่ ต้องมีเลขคี่นะครับเนื่องจากว่าสูตร เด่นล่างคู่คี่เดิน ยาวๆคู่คี่ชุดใหญ่ที่แอดเคยลงให้พอดีแอดปริ้นออกมาไม่ได้นะครับ หมึกหมดพอดีก็เลยไม่ได้เอามาลงให้ชมเราติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำสูตรให้ดูมันจะได้เลขคี่ทั้งสองสูตรเลยนะครับ งวดนี้ ถ้าได้เลขคี่ก็จะเด่นไปที่ ในคู่ชุดนี้ก็จะหกเก้า หกสาม หกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเลขสอง เลขสองนะครับ จับตามแต้มก็จะได้สองสอง สองสาม สองเจ็ด แต้มเก้า สอง ห้า แต้มเจ็ดนะครับ ตัวจับคู่ จับไว้เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ชอบวิ่งตัวไหนก็ลองนำมาจับคู่กัน ลองดูนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ชุดนี้ เด่นอยู่ที่สี่คู่ จะคู่จะคี่ก็ไม่ต้องเชื่อมากนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ของสลากก็จะไม่มีเลขดับนะครับเขาใส่ทุกตัว อยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ เอา เอฟ ซี ก็แคปไว้ได้เลยนะครับเอาไว้ เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ แอดฟันไปที่สี่คู่นี้นะครับหกแปด หกเก้า หกสาม หกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้จะแถม ตัวเด่นในชุด สักครู่นะครับ วันนี้คอมก็ไม่เป็นใจนะครับปริ้น เครื่องปริ้นปริ้นไม่ออก แถมเด่นบนให้นะครับสำหรับคลิปนี้ ค่าเวลา ดูเล่นๆไปนะครับสำหรับเด่นบน สิบหน่วยบนชุดนี้เดินแบบตรงๆนะครับ เอาให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับก็จัดว่า กำลังเดินดีนะครับสำหรับหลักสิบ สิบบนเป็นเลขคู่นะครับในงวดนี้ สิบบนเลขคู่ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ส่วนหลักหน่วย เจ็ดตัวนะครับ จับด้วยหน่วยบนคู่คี่ก็จะเหลือแค่สามตัวหนึ่ง สาม ห้านะครับ เด่นสุดๆที่เลขห้านะครับ มาไม่มาไม่รู้นะครับ เด่นตามสูตรได้เลขคี่ ก็จะเด่นที่ หนึ่ง สาม ห้านะครับ แต่ตัวเด่นสุดๆก็จะเป็นเลขสามกับเลขเลขห้านะครับในตำแหน่งหลักหน่วย ส่วนหลักสิบเป็นเลขคู่ เอฟ ซี ชอบ ตัวไหนก็ จัดไปนะครับ ส่วนเลขบนแอดก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ดูเล่นๆไปอันนี้ลงจริงๆนะครับ เข้าสองงวด โอ้เข้าหนึ่งงวดแล้วก็มาหลุด สองงวด แล้วมาเข้าต่อนะครับ ปรับหลักหน่วยจับด้วยคู่คี่มันจะเหลือน้อยตัวนะครับ ฝากไว้ เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ชอบ ลุ้นข้างบนนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับตัวนี้เป็นเลขบน เป็นของแถมนะครับ ค่าเวลานะครับส่วนชุดนี้ก็เป็น เลขล่างนะครับเดี๋ยวย่อย่อย่อลง ให้แคปนะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับ อากาศร้อน หลอดไฟก็ขาดเหลือหลอดเดียว โอเคนะครับ แคปไว้ได้เลยนะครับสำหรับงวดนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินล้านใช้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เลขเด่นแอด ไปชนเลขดับนะครับ ถ้า FC ชอบ ตัวถัดมาก็เลือกตัวถัดมานะครับ แต่จะเน้นที่หกกับสองเด่นตัวเดียวเลขหก ชนหลายสูตรนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครั้งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ